เช้านี้ก็สิพาหมูอีกแล้ว ข่าหมูใส่แตงจ้า ตอนนี้กำลังย่างอยู่ บ่เอาสุกปานใดก็ได้ เอาแค่พอมันมีกลิ่นหอมว่าเฮาย่างนะ เดี๋ยวเวลาเฮาหั่นแล้วแล้ว เฮาก็สิไปรวนจักหน่อย แล้วก็จั่งสิมาปรุงเครื่องพาสุกคือเก่า เอาความหอมซื่อๆ ดอกจ้า ย่างไปเรื่อยๆ จักหน่อย พอสีได้ก็เอาเลยมาหั่นๆๆๆ ไปรวนเลยเรียบร้อย ใส่แตงใส่หยัง ใส่ข้าวคั่วหัวหอม เสร็จ บักนาวพริกป่นข้าวคั่ว น้ำปลาผงชูรส เสร็จ ดอน้ำปลาร้าจักหน่อย พาบ้านนอกแซ่บเด้อพี่น้อง เห็นอยู่ในเมืองเพิ่นก็ใส่คือกัน แต่ว่าก็เคยใส่มาจั่งซี้ล่ะ ต้องใส่ความนัวจักหน่อย น้ำปลาร้าขาดบ่ได้เด้อ เดาะจักหน่อยค่ะ เขาว่าซั่นบ่แซ่บ น้ำตกจั่งซี้ นิด แซ่บโลด นี่ยายยำ ยำแตงใส่เกลือ คั้นสิให้น้ำออกแล้วก็บีบน้ำออก แล้วก็ไว้แต่พาใส่กันกับเนื้อนี่ สุดยอดเด้อพี่น้อง คันเฮาสิมาเต้าผัดนั่นผัดนี่ก็เบื่อ ต้องเฮ็ดแบบนี้เอา ส่ำนี้ล่ะจ้า กำลังย่างอยู่จ้า <coughs>